จะเล็กหน่อยนะคะพี่น้องเนาะเนื้ออาจจะ มีแต่เม็ดเนาะค่ะอันนี้ เนื้อไม่ค่อยดี ค่ะก็จะประมาณนี้เนาะต้นแก้วมังกรต้นนี้ก็หมดแล้วค่ะหมดหลุน ไม่มีแล้วเพื่อนๆมาดู ต้นน้อยหนาต้นที่รับชมด้วยจ้ะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้อันนี้ต้นอินทผลัมค่ะเพื่อนๆกำลังเพิ่งปลูกแต่ว่าต้นโน้นที่อยู่หน้าบ้านน่ะเป็น ข่าแล้วก็ต้นกล้วยเนาะค่ะพี่น้องอันนี้ของหน้าเพื่อนเนาะค่ะ ของยายนิดอยู่ด้านบนนี้ค่ะนี่น้อยหนาด้านบน เนี่ย ข่าแล้วก็ต้นกล้วยเนาะค่ะพี่น้องอันนี้ของหน้าเพื่อนเนาะค่ะ ของยายนิดอยู่ด้านบนนี้ค่ะนี่น้อยหนาด้านบน เนี่ย ของยายนิดเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ อันนี้ ดูน้อยหนาบ้านเราค่ะเพื่อนๆ สองนี่ค่ะเพื่อนๆมาย่ำใดกับสิมาไทยให้พี่น้องได้เบิ่งอีกแล้วพี่น้องเนาะ อัปเดตให้พี่น้องได้ชมกันดูสิว่าแก่หรือยังพี่น้องแก่หรือยังเนาะ ต้นนี้รู้สึกว่าลูกเต็มเลย จะเล็กหน่อยนะคะพี่น้องเนาะเนื้ออาจจะ มีแต่เม็ดเนาะค่ะอันนี้ เนื้อไม่ค่อยดี ค่ะก็จะประมาณนี้เนาะนี่ค่ะเพื่อนๆมาย่ำใดกับสิมาไทยให้พี่น้องได้เบิ่งอีกแล้วพี่น้องเนาะ อัปเดตให้พี่น้องได้ชมกันดูสิว่าแก่หรือยังพี่น้องแก่หรือยังเนาะ ต้นนี้รู้สึกว่าลูกพี่น้องเนาะ ค่ะฝากรับชมด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะเป็นคลิปยาวนะคะเพื่อนๆเนาะ ฝาก ชมคลิปให้จบเลยเด้อจากขอบคุณลูกเต็มเลยพี่น้อง กำลังแก่ค่ะเพื่อนๆเยอะเลยเห็นบ่น้อย้อนแสงค่ะพี่น้อง ถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันอีกแล้ว ลูกเต็มเลย ให้ชมกันนะคะ หมุดมา <laughs> ในสวน อันนี้เป็นต้นของนา สวนของคุณน้าเขามานอกจากพี่น้องมี น้อยหนา มีต้นมะนาวเยอะเลยค่ะแต่ต้นนี้เขาเนื้อไม่ค่อยดีค่ะเพื่อนๆ ให้พี่น้องได้ชมกันค่ะ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นม้าเพื่อนพี่น้อง ลูก ให้ชมกันนะคะ หมุดมา <laughs> ในสวน อันนี้เป็นต้นของลูกนี้สวยมากเลย ก็มี เห็นไหมพี่น้อง ดกพอได้อยู่จ้าเพื่อนๆอัปเดตให้พี่น้องได้ชมเนาะพี่น้องนะ ข้างบนน่าจะกำลังแก่ค่ะเพื่อนๆสวนก็จะมีต้น แต่ต้นนี้เขาเนื้อไม่ค่อยดีค่ะเพื่อนๆ ให้พี่น้องได้ชมกันค่ะ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นลูกเต็มเลยพี่น้อง กำลังแก่ค่ะเพื่อนๆเยอะเลยเห็นบ่น้อย้อนแสงค่ะพี่น้อง ถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันอีกแล้วที่รับชมด้วยจ้ะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้อันนี้ต้นอินทผลัมค่ะเพื่อนๆกำลังเพิ่งปลูกแต่ว่าต้นโน้นที่อยู่หน้าบ้านนะ เป็น ข่าแล้วก็ต้นกล้วยนะคะพี่น้องอันนี้ของหน้าเพื่อนนะคะ ของยายนิดอยู่ด้านบนนี้ค่ะนี่น้อยหนาด้านบน เนี่ย ลูกเต็มเลย ข่าแล้วก็ต้นกล้วยนะคะพี่น้องอันนี้ของหน้าเพื่อนนะคะ ของยายนิดอยู่ด้านบนนี้ค่ะนี่น้อยหนาด้านบน เนี่ยจะเล็กหน่อยนะคะพี่น้องเนาะเนื้ออาจจะ มีแต่เม็ดเนาะค่ะอันนี้ เนื้อไม่ค่อยดี ค่ะก็จะประมาณนี้เนาะ ต้นน้อยหนาเยอะมากมายจ้ะพี่น้องอันนี้ต้นแก้วมังกร ลูกเต็มเลย คุณอาข้างใน เยอะแยะเลยค่ะพี่น้องกำลังเริ่มแก่ค่ะเพื่อนๆให้พี่น้องได้ชมกันค่ะพี่น้อง ลูกเต็มเลยพี่น้อง กำลังแก่ค่ะเพื่อนๆเยอะเลยเห็นบ่น้อย้อนแสงค่ะพี่น้อง ถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันอีกแล้วต้นกล้วยของคุณน้าเขานะพี่น้อง ถ่ายพี่น้องได้ชมกันพี่น้องอันนี้ต้น ลูกดกอยู่จากพี่น้องน้อยนาค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะฝากรับชมด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะเป็นคลิปยาวนะคะเพื่อนๆเนาะ ค่ะ ชมคลิปให้จบเด้อจากขอบคุณเดชให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกต้น น้อยนากำลังแก่จากเพื่อนๆเห็นบ่ เห็นลูกกำลังแก่นี่ค่ะเพื่อนๆมาย่ำใดกับสิมาไทยให้พี่น้องได้เบิ่งอีกแล้วพี่น้องเนาะ อัปเดตให้พี่น้องได้ชมกันดูสิว่าแก่หรือยังพี่น้องแก่หรือยังเนาะ ต้นนี้รู้สึกว่าลูก ข่าแล้วก็ต้นกล้วยเนาะค่ะพี่น้องอันนี้ของหนาเพิ่นเนาะค่ะ ของยายนิดอยู่ด้านบนนี้ค่ะนี่น้อยหนาด้านบน เนี่ยนาเพิ่นพี่น้อง ลูก ของยายนิดเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ อันนี้ ดูน้อยหนาบ้านเราค่ะเพื่อนๆ สองพี่น้องเนาะ ค่ะฝากรับชมด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะเป็นคลิปยาวนะคะเพื่อนๆเนาะ ค่ะ ชมคลิปให้จบเด้อจากขอบคุณแต่ต้นนี้เขาเนื้อไม่ค่อยดีค่ะเพื่อนๆ ให้พี่น้องได้ชมกันค่ะ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นพี่น้องเนาะ ค่ะฝากรับชมด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะเป็นคลิปยาวนะคะเพื่อนๆเนาะ ค่ะ ชมคลิปให้จบเลยเด้อจ้าขอบคุณเพื่อนๆเนาะ ก็อัปเดตให้พี่น้องได้ชมกันค่ะเพื่อนๆเนาะ ก็มีแก้วมังกรของยายนิด อ้าวคุณอาข้างใน เยอะแยะเลยค่ะพี่น้องกำลังเริ่มแก่ค่ะเพื่อนๆ ให้พี่น้องได้ชมกันค่ะพี่น้องโอ้ด้านในเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ ก็มีลูกเล็กลูกใหญ่ค่ะเพื่อนๆต้นกล้วยของคุณน้าเขานะพี่น้อง ถ้าพี่น้องได้ชมกันพี่น้องอันนี้ต้น ลูกดกอยู่จ้าพี่น้องน้อยหนาค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆมาย่ำใดกับสิมาไทยพี่น้องได้เบิ่งอีกแล้วพี่น้องเนาะ อัปเดตให้พี่น้องได้ชมกันดูสิว่าแก่หรือยังพี่น้องแก่หรือยังเนาะ ต้นนี้รู้สึกว่าลูกคุณอาข้างใน เยอะแยะเลยค่ะพี่น้องกำลังเริ่มแก่ค่ะเพื่อนๆให้พี่น้องได้ชมกันค่ะพี่น้องหน่วยเดี๋ยวด้วยจ้ะพี่น้องแต่ว่าบ่ค่อยติด ร่วงค่ะเพื่อนๆเนาะไม่รู้ว่าเขา ข้างบนน่าจะกำลังแก่ค่ะเพื่อนๆสวนก็จะมีต้นแก้วมังกรต้นนี้ก็หมดแล้วค่ะหมดหลุน บ่มีแล้วเพื่อนๆมาดู ต้นน้อยหนาต้น ข้างบนน่าจะกำลังแก่ค่ะเพื่อนๆสวนก็จะมีต้น นี่ค่ะเพื่อนๆมาย่ำใดกับสิมาไทยพี่น้องได้เบิ่งอีกแล้วพี่น้องเนาะ อัปเดตให้พี่น้องได้ชมกันดูสิว่าแก่หรือยังพี่น้องแก่หรือยังเนาะ ต้นนี้รู้สึกว่าลูก ของยายนิดนะคะเพื่อนๆเนาะ อันนี้ ดูน้อยหนาบ้านเราค่ะเพื่อนๆสองด้านในเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ ก็มีลูกเล็กลูกใหญ่ค่ะเพื่อนๆจะเล็กหน่อยนะคะพี่น้องเนาะเนื้ออาจจะ มีแต่เม็ดเนาะค่ะอันนี้ เนื้อไม่ค่อยดี ค่ะก็จะประมาณนี้เนาะจะเล็กหน่อยนะคะพี่น้องเนาะเนื้ออาจจะ มีแต่เม็ดเนาะค่ะอันนี้ เนื้อไม่ค่อยดี ค่ะก็จะประมาณนี้เนาะ ให้ชมกันนะคะ หมุดมา <laughs> ในสวน อันนี้เป็นต้นของหน่วยเดี๋ยวด้วยจ้ะพี่น้องแต่ว่าบ่ค่อยติด ร่วงค่ะเพื่อนๆเนาะไม่รู้ว่าเขาผสมด้านในเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ ก็มีลูกเล็กลูกใหญ่ค่ะเพื่อนๆเดทให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกต้นน้อยหนากำลังแก่จับเพื่อนๆเห็นบ่ นี่ลูกกำลังแก่สมยังไงผสมพันธุ์ยังไงคะเพื่อนๆก็จะประมาณนี้ค่ะฝากชมคลิปให้จบไปเด้อจ้ะพี่น้องขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ ลูกเต็มเลย นี่ค่ะเพื่อนๆมาย่ำใดกับสิมาไทยให้พี่น้องได้เบิ่งอีกแล้วพี่น้องเนาะ อัปเดตให้พี่น้องได้ชมกันดูสิว่าแก่หรือยังพี่น้องแก่หรือยังเนาะ ต้นนี้รู้สึกว่าลูก ให้ชมกันนะคะ หมุดมา <laughs> ในสวน อันนี้เป็นต้นของแต่ต้นนี้เขาเนื้อไม่ค่อยดีค่ะเพื่อนๆ